นะคะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนแล้วก็ชุดตำอิดของพ่อเฮงนะคะเซียนเป๊งวดที่ผ่านมานะคะเข้าสามแปดเก้าศูนย์ หวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะสูตรตำอิดพ่อเฮงนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะแปดสามแปดสามสาม แปดสามแปดเก้าศูนย์นะคะของพ่อเฮงนะคะ งวด งวดวันพุธนะคะของพ่อเฮงวันที่ยี่สิบเอ็ดของพ่อเนี่ยเด่นสามเด่นแปดเด่นห้านะคะ ของพ่อเฮงเข้าสามแปด นะคะของพ่อเฮงเข้าสามแปด นะคะของเซียนเปนะคะของเซียนเปให้ ติดสอง ติดสองติดศูนย์นะคะเซียนให้ไปที่สอง สองสี่ศูนย์เก้านะคะก็มาออกติดศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ก็มาออกตัวกลับนะคะเก้าศูนย์นะคะสามแปดเก้าศูนย์ นะคะของพ่อเฮงนะคะ งวด วันที่วันศุกร์นะคะศุกร์สุดสัปดาห์นะคะของพ่อเฮงนะคะ หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก็มีเจ็ดมีเก้ามีสามมีหนึ่ง นะคะ สิบมีหกมีสองมีสี่เด่นหกเด่นสองเด่นสี่นะคะงวดนี้สองสี่สี่สองของทุกเซียนนะคะมาชนกัน และสี่สามสามสี่นะคะ หลักหน่วยเจ็ดหลักหน่วยเก้าหลักหน่วยสามหลักหน่วยหนึ่งนะคะสี่เจ็ดสี่เก้าสี่สามสี่หนึ่ง สองเจ็ดสองเก้านะคะสองสามสองหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าหกสามหกหนึ่ง หลักหน่วยหลักหน่วยเจ็ดหลักหน่วยเก้า สามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมก็ พิจารณานะคะของของพ่อเฮงนะคะเป็นหลักนะคะสูตรหลักหน่วยหลักสิบนะคะ นะของพ่อเฮงนะคะ นะนะคะ สองเก้าก็เป็นตัวเด่นนะคะตัวเด่น ของเซียนนะคะทุกเซียนนะคะมีสองเก้า แอดก็จะสรุปนะคะสรุปรวมเซียนนะคะใส่ใน กับ ของพ่อเฮงนะคะเนาะจะได้เป็นคลิปเดียวกันนะคะจะไม่ได้เบิ่งหลายคลิปนะคะ ของเซียนเป๊กับเขาศูนย์เก่าไปแล้วนะคะเก้าศูนย์ตัวกลับ งวดนี้เซียนให้ติด แต่ส่วนนี้ของเซียนเยอะเลยจังหน่อยนะคะเซียนให้ติด ติดสองติดสามนะคะสองมาสองมาแรงแรงกว่านี้ สองกับสาม ติดสองติดสามติดสี่ติดหามาแรงมาแรงนะคะงวดนี้เนาะนะคะ ติดสอง หนึ่งสองนะคะสองสองสองสี่สองหกสองสามสองเก้าห้าสองสองห้านะคะ ติดสามนะคะหนึ่งสามสามศูนย์สามสองสามสี่สามหกสามเก้าอีกหนึ่งตัว หนึ่งตัวชนสองสี่ สองสองนี่เบิ้ลนี่มาแรงสุดๆนะคะเบิ้ลสองสองงวดนี้จะมาไม่รอลุ้นกันเนาะนะคะสามโอ้สองสอง พอออกสองสองก็จะมาเป็นเก้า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 จะมาออกเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็ออกไปแล้วนะคะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เคยมา ห้าห้าศูนย์แปดนะคะ ในชุดในชุดล็อกมีเบิ้ลห้าห้าและสองสองห้าห้าล่างสองสอง สองสองบนนะคะ สามสี่สองสองสี่สองสามหกนะคะชุดสี่ตัวของเซียนเป๊นะคะเบิ้ลสองสอง และสามสาม ติดสองติดสามเนาะของเซียนเป๊นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะของเซียนเป๊พ่อเฮงนะคะเป็นเจ็ดกับห้าเอสจะคัดร่วมเด่นนะคะ เป็นมีเจ็ดสาม เจ็ดสามกับหาสองของเรา ห้าห้าเวเบิ้ลหาหาของเซียน เซียนใหม่ งวดนี้นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์ของเซียนใหม่ ติดเบิ้ล นะคะติดเบิ้ลนะคะงวดนี้ ซื้อซื้ออียังก็ได้ให้มีติดเบิ้ลไปก่อนนะคะเบิ้ลห้าห้าเนี่ยเจ็ดสามจะมากับห้าห้า ห้าห้าอีกหนึ่งตัวก็จะมากับศูนย์แปดนะคะ แล้วก็ของ อะไรอีกนี่ สุดไอโอ้ขอโทษขออภัยนะคะผู้ชมตัวหนังสือแอดกับบ่ค่อยสวยดอกนะคะ พยายามเขียนให้งามๆอยู่กับบ่งามจ้าเสือนะคะ เรียนหนังสือกับบ่ค่อยเก่งนะโมดอกเพื่อจะเฮ็ด YouTube ได้ก็ใส่ความสามารถบักโลนค่ะผู้ชมพิมพ์กับบักโลน ซ่าก็มูนะคะ อ่าแล้วก็นี่ชุดของแอดนี่ให้เด่นสองนี่สองสี่สองเก้ามาชนของเซียนนะคะ นี่ห้าห้าศูนย์แปด อ่าเบิ้ลสองสองนะคะถ้าเบิ้ลเบิ้ลสองสองก็จะมากับหนึ่งหก นะท่านผู้ชมก็จับเบิ้ลหนึ่งหกก็จะมากับสองสอง นะคะเก้านะคะสองสี่ชนอีกแล้ว งวดนี้นะคะงวดก่อนนี่เซียนให้ไปที่อ่าศูนย์เก้าอ่าเพิ่นอ่าพลิกกลับด้าน งวดนี้สี่สองสองสี่นะคะเซียนมันให้กลับอ่าตัวกลับหนึ่งตัว กลับด้านนะคะแล้วก็มีสามสามและสองสอง นะคะ เป็นสี่สองสองและสี่สามสามเซียน เด่นเซียนนะคะเด่นเซียนชนนะคะมีสองเก้าสองสี่สองสาม เก้าห้า สี่สามหกสองอย่าลืมสี่สามสามสี่ชนกับทุกเซียนนะคะ สองเก้าของเซียนใบแอดคัดมาเด่นเซียนหมดทุกเซียนนะคะ ของเซียนใหม่ก็มีเจ็ดสามของเซียนใหม่นะคะ ของออกสี่สาม สี่สามสามสี่นะคะไปเป็นตัวกลับ นี่ของเซียนนี่แอดคัดมาเบิดล้วนๆนะคะ เด่นเซียน นะคะชุดเด่นเซียนนะคะสองเก้าสองสี่สองสามนะคะเก้าห้าเด่นสุดๆสองสี่สี่สองนะคะแล้วสองเก้า แต่ว่ามาตอนนี้ก็มีสามสี่โอสี่สามนะคะเด่นสุดๆมีสองเก้าสองสี่สามสี่สี่สามนะคะแล้วก็เจ็ดสาม อ่าเจ็ดสามหาสองของมีทุกเซียนละท่านผู้ชมของเซียนใหม่นะนะคะ บั้นสองสองมาแรงสุดๆนะคะวันนี้สองสอง นะคะงวดนี้จะมาบอสองสองเนาะ สองสองนี่ก็จะมากับหนึ่งนะคะสองสองก็จะมากับ ห้าห้านี่มาก็ศูนย์แปดเลย ตัวนี้จับตามองให้ดีๆเด้อตัวนี้ เบิ้ลห้าห้าและเบิ้ลสองสอง อ่าเบิ้ลห้าห้าและเบิ้ลสองสอง สี่สี่นะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดเบิ้ลสี่สี่นะคะค่ะเกิดติดเบิ้ล สี่สี่นะคะก็จะมากับหนึ่งสามอ่า สี่สี่ ก็มากับหนึ่งสาม ก็มากับหนึ่งสามเนาะโอ้เขียนบ่งามเดี๋ยวนี้ สี่สี่จะมากับหนึ่งสาม เก้าเก้ามาอีกนะก็จะมากับสองสี่เก่าๆนะคะเอสจับคู่สี่ตัวให้นะคะ ติดเบิ้ลถ้าเกิดติดเบิ้ลนะคะของเซียนไม้เพิ่นให้ ติดเบิ้ล นะก็ลอง พิจารณาเบิ่งนะคะอ่ะเด่นสุดๆนะคะเด่นสองก็มีสองสี่ดิ สองสี่สองเก้านะคะ สองเก้าก็จะมากับสี่สาม หนึ่งหกสองสอง นะคะชุด คัดเด่นเซียนนะคะสองเก้าสองสี่สองสามเก้าห้านะคะสี่สามหกสอง เจ็ดสามห้าสองนะคะเด่นสุดๆเบิ้ลสองสองนะคะแล้วก็ ตัวเด่นของเซียนนะคะสองเก้าสี่สามห้าห้าศูนย์แปดนะคะ สองสี่เก้าเก้านะคะหนึ่งหกสองสองนะคะท่านผู้ชม ชื่นชอบนะคะแนวทางนะคะหวยลาวนะคะชุดสรุป รวมเซียนนะคะก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะก็มีความเสี่ยงสูงนะคะพิจารณาได้งวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเด่นสุดๆนะคะงวดนี้น่าจับตามองนะคะหนึ่งหกสองสองห้าห้าศูนย์แปดนะคะ แล้วก็เบิ้ลสองสองอีกหนึ่งตัวสองสองและห้าห้า นะคะสามสี่สี่สามนะคะที่แอด เอาลงให้ชุดสี่ตัวนะคะเป็นเด่นสุดๆ